สายรัด มันหลวมเดี๋ยวแกให้พี่บอยซื้อมาให้ไหมเดี๋ยวพี่บอยกลับบ้านให้แกซื้อมาให้ตอนเช้า
ครับ นี่ก็เข้าสู่ตอนเย็นแล้วนะครับผม หลังจาก ทำงานมาทั้งวันนะครับดูครับบรรยากาศครับ รัวสลีนะครับ ก็จอดแล้วนะครับดินเปียกครับแคะครับ
เพราะว่ามันรถมันเรื่องคนด้วยจ้ะ รอบแรกเอามาน่ะไม่ครับ เห็นเห็นหน้าเลยครับ
ครับ
ไปขึ้นไปแรงคือ มันเดี๋ยวมันจะงอแงอย่างนั้น
กระจอดแล้วครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับแคะดินออกครับ แคะสองคันนี้เท่ากับนี่เลยครับดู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 ดินครับ แคะสองคันซ้ำกองหนึ่งเลย
เขาเดี๋ยวคิดเต็มเลยเนาะ
โว้ยเพราะว่าแล้ว เห็นแต่มอนั่นไปแคะออกโอ้เต็มเลยเนาะ
ไหลจะหน่อยเลยบาง
ครับ เหนียวโพดเนาะ เหนียวมาไว้เครื่องอีก รถฝาสีครับ เอส โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ โบกไม้โบกมือหน่อยวะวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
โอ้เหนื่อยมากเลยทำอะไรถึงเหนื่อย
ลากโซ่
เจ๋วครับทีมงานครับ ถ้าไม่ดึงก็ไม่ไปถ้าไม่ใช่ก็ไม่ไม่มากครับทีมงานนี่ ทีมงานอะไรนะทีมงานเที่ยงเที่ยงธรรมเนี่ย <laughs> ทีมงานเที่ยงธรรมครับ โอ้บรรยากาศครับ สวยๆครับ ครับชม ดูเจ้าตัวสี่สิบห้ารุ่นเก่าครับของคูโบต้าครับ แจ๋วครับ แรงใช้ได้ครับผม ยังไม่เลิกงานนะครับแต่พักกันก่อนครับพักยกครับเหนื่อยทั้งวันแล้วครับผม ดูครับ ดูหน้ารถครับ ติดแต่ดินครับ
มันมันขึ้นได้
ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับช่องเพลินดีอีสานอินดี้นะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ปักก็ดีเหมือนกันนะครับ ฝนจะได้ไม่ตก ทำกันนานๆ
บนไหนนะขายน้ำปลา
<laughs> โอ้มืดตื้อๆเลยว่ะ
เหนื่อยแล้ววันนี้
เหนื่อยแล้วไม่ไหว ครับ
หมดแรงหมดแรง
มองไม่เห็นหรอกมืดตื้อๆเลย สดย้อนแสง กิฟ ครับกิฟครับกิฟ ยี่ห้อเครื่องเสียงครับ <laughs> ไปสงสัยไปได้อ่า สงสัยไปได้ ผู้สนับสนุนมานะครับ อ้าว อันนี้อะไรนี่บุรีรัมย์อีกแล้วนี่ดูอะ โอ้ รถคันนี้ เขาแปะสติกเกอร์เขาขายสติกเกอร์ได้ไงเออรถคัน <laughs> ครับเสียนาดครับผม เท่าแก่ใหญ่ครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับดูอะครับ โอ้ มีตังก็อยากได้คือเขาจะคันอยู่ เอาไว้บุ๊กคือกันแหละ ดูครับ สุดยอดครับตัวใหญ่ครับ เออ มีพัดลมด้วยครับ คันนี้ครับ เปิดพัดลมข้างบนครับ โอ้ตื้อๆเลยมองไม่เห็นพัดลม ว้า
ฮัลโหล
ลม
เออเออเออเอา น้ำมันเอาน้ำมันไปให้สิบล้อรถหนึ่งรถสิบล้อน้ำมันหมดแต่มอเตอร์ไซค์ขาดไปเลยอยู่เลยอยู่บ่อ โอเคบอกแล้ว
เติมน้ำมันครับ มาแล้วครับ มาได้ครับนี่ครับถ้าใส่มาแบบ อย่างนี้ก็มาได้ครับ เมื่อกี้ดินเปียกด้วยครับใส่เต็มกล่องมาครับมาไม่ได้ครับ เจ๋วครับ โอ้ โอ้เจ๋วอย่างเงี้ย ครับ ดูรถไถคันนี้ครับรถไถมีแต่คัดท้ายครับดี รถไถครับรถแรงครับ ดู ตัว เอ็ม ห้าพันนะครับ ห้าสิบแรงนะครับผม ตัวเก่า ครับ ครับไม่มีใบนะครับถอดใบออกครับ มันเกะกะบ่โอ้หักครับ สงสัยใบหักครับ โอ้ ครับ รถไถทีมงานนี้ก็สามคันครับผม แหม ครับผม ดูครับดูครับเจ้าจอห์นเดียร์ครับ หันมาดูครับกับเจ้าคูโบต้าคันนี้แรงครับติดเทอร์โบด้วยครับผม แหมแรงไม่ธรรมดาครับ ได้ใจครับสั่งได้ โอ้ ครับครับ นี่ครับได้ใจครับ นี่ครับต้องอย่างนี้ครับ สะใจครับ ดันทีเดียวรู้เรื่องอย่างนี้ครับ มาเพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวครับมาดันอย่างเดียวครับ จอห์นเดีย ห้าสิบห้าห้า อี นะครับผมตัวนี้ครับ เสียง บึกบึนดีครับ ดูวิธีการดันครับโอ้โห ดินม้วนมาเลยครับผม นี่ เดี๋ยวครับ เพลินดีนะครับเพลินตาดีครับเวลาดันครับโอ้ ม้วนดินมาเลยครับ เปิดหน้าดินมานะครับ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ครับ อันนี้ก็โอเคครับตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ ดันม้วนดีเหมือนกันครับ แต่ เพลาหน้าสงสัยจะไปไม่ได้ครับเพลาหน้าน่าจะมีปัญหาครับ วิ่งสองล้อหลังนะครับ มาแล้วครับ แรงครับครับ น้องฟ้าใสครับผม มาแล้วครับ มาแบบนิ่มๆครับ ใส่มาเต็มกล่องครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราชอบนะผม กล่องครับเต็มกล่องครับเต็มกล่อง ครับ ยอดครับ เช้ามีปัญหาครับใบพัดลมแตกครับ ต้องไปซื้อใบพัดลม เช้า อูอินตานนะครับผม นี่ครับ ได้ดินแห้งมาแล้วครับผม เดี๋ยว